สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ประวัติไฮโซเพชรอิทธิอดีตสามีพิ้งกี้ สาวิกาที่หลายคนอยากรู้จัก เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสข่าวใหญ่โตเมื่อนางเอกสาวพิ้งกี้ สาวิกาโดนจับในคดี forex ทรี ดี ซึ่งทำให้หลายๆคนย้อนกลับมาดูเส้นทางชีวิตก่อนพลิกผันของเธอและที่น่าสนใจก็คือเรื่องราวความรักกับอดีตสามีไฮโซเพชรอิทธิที่ทั้งคู่ได้เลิกรากันไปหลังแต่งงานและใช้ชีวิตด้วยกันเพียงสามปีแต่ถึงจะไม่ได้เดินร่วมทางดูเหมือนว่าฝ่ายชายก็ยังเป็นกำลังใจให้นางเอกสาวเสมอสำหรับไฮโซเพชรหรืออิทธิชวลิตธรรมรงค์เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นลูกชายของศาสตราจารย์นายแพทย์บูรณะชวลิตธรรมรงค์จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกทั้งยังจบการศึกษาระดับปริญญาโทด้านบริหารการจัดการจากประเทศอังกฤษอีกด้วยไฮโซเพชรอิทธิถือเป็นผู้สืบสกุลรุ่นที่สามของตระกูลชวลิตธรรมรงค์เศรษฐีเจ้าของที่ดินรายใหญ่และคอนโดมิเนียมหรูในเมืองพัทยาอย่างเดอะโคฟซึ่งปัจจุบันเพชรอิทธิเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทเพชร Property Development จำกัดนอกจากงานเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วเพชรอิทธิยังมีบริษัทสร้างภาพยนตร์พัทยาฟิล์มที่สร้างหนังเรื่องขอบคุณที่รักกันอีกทั้งยังเคยได้ทำนิตยสาร OK Yes กับ Yes or No แต่ทำได้ประมาณหนึ่งปีก็ปิดตัวลงไปก่อนจะหันมาทำนิตยสารแฟชั่นที่ชื่อฟิโรโมนเอเชียแทนในเรื่องของความรักหนุ่มเพชรเคยมีข่าวกับสาวๆในวงการบันเทิงมาแล้วหลายคนไม่ว่าจะเป็นเมพิชชนาธ ซาร่ามาลากุลแตงโมนิดาขวัญอุสามณีศรีพัศวีพิษและพิ้งกี้ สาวิกาที่ได้แต่งงานและเลิกรากันไปหากย้อนดูความรักระหว่างเพชรอิทธิอดีตสามีพิ้งกี้ สาวิกาทั้งคู่ได้เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเป็นการแต่งงานในแบบพิธีนิกะซึ่งเป็นพิธีทางอิสลามโดยมีสินสอดตามหลักศาสนาอิสลามคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเป็นค่าตัวพร้อมแหวนเพชรน้ำหนักเจ็ดกะรัตแถมหนุ่มเพชรยังทุ่มเงินกว่าสามร้อยล้านเพื่อจัดงานฉลองแต่งงานอย่างหรูหราอลังการในรูปแบบของธีมมูแลงรูชพร้อมกับจัดสวนแบบออสเตรเลียสร้างความซาบซึ้งและความประทับใจให้กับสาวพิงกี้เป็นอย่างมากแต่สุดท้ายทั้งสองก็ต้องปิดฉากชีวิตคู่สามปีไปอย่างน่าเสียดายเหตุเพราะมีความคิดที่ไม่ตรงกันนั่นเองหลังจากเลิกรากับนางเอกสาวได้ไม่นานก็มีข่าวเมาส์สนั่นพ่อไม้ทรงเครื่องอย่างไฮโซเพชรอิทธิกำลังปลูกต้นรักครั้งใหม่กับนางแบบคนสวยไอซ์อาริสาซื่อสัตย์ซึ่งทั้งคู่ได้พากันไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นแต่หลังจากนั้นผู้จัดการของสาวไอซ์ก็ให้ข้อมูลว่าไปประเทศญี่ปุ่นด้วยกันจริงๆแต่เป็นการทำงานเท่านั้นและมีทีมงานไปด้วยหลายคนอย่างไรก็ตามทั้งคู่รู้จักกันเพราะว่าทำงานด้วยกันซึ่งสาวไอซ์เป็นนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องมังกรนารีปีศาจที่มีฝ่ายชายเป็นผู้อำนวยการสร้าง และวันที่ casting นักแสดงนั้นสาวพิงกี้ก็อยู่ด้วยเป็นอันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่หลังจากที่ได้ทราบประวัติของหนุ่มคนนี้กันไปแล้วคงต้องบอกเลยว่าเพชรอิทธิถือเป็นอีกหนึ่งหนุ่มไฮโซที่น่าจับตามองเพราะนอกจากฐานะทางบ้านจะรวยระดับเศรษฐีแล้วโปรไฟล์ยังเด่นการศึกษาก็ดีแถมยังมีเสน่ห์มากๆอีกด้วยคาดว่างานนี้คงมีใครหลายๆคนรู้สึกสนใจเขาไม่น้อยเลยทีเดียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ